ซักผ้าม่านที่ร้านสะดวกซักได้ไหม เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูพร้อมกันตามมา กลับมาพบกับรายการ Browny Club อย่างเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาดูการซักผ้าม่านนะคะ หลายคนนะคะคงมีคำถามสงสัยแน่นอน ผ้าม่านที่อยู่ตามคอนโด หรือตามบ้านที่เราอาศัยอยู่ตอนนี้นะคะ มันสามารถซักได้หรือเปล่า วันนี้นะคะก้อยพามาทำตามพร้อมกันแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะคะ หนึ่งหลังจากที่เราถอดผ้าม่านออกมาแล้วจากห้องพักของเรานะคะ ให้สังเกตก่อนเลยว่าผ้าม่านของเราเป็นลักษณะแบบไหน อย่างตรงนี้นะคะ เราจะเรียกว่าม่านตาไก่หรือว่าวงแหวนค่ะ อีกลักษณะหนึ่งนะคะ ที่เราจะเรียกก็คือแบบตะขอค่ะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้ และก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทุกคนจะได้เจอก็คือแบบโซ่นะคะ เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าตัวโซ่อะค่ะ มันจะอยู่ตรงนี้เพื่อถ่วงน้ำหนักไว้อยู่ตรงปลายของผ้าม่านนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของผ้าม่านที่เราเจอ เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะมาสาธิตการถอดออกให้ดูด้วยว่าเราทำยังไงนะคะ กับ2นะคะก็คือดูป้ายบอกวิธีการใช้งานว่าผ้าม่านของเราอะค่ะ มีป้ายบอกวิธีการซักการใช้งานแบบไหน ทุกคนอ่านดูนะคะ แล้วก็สามารถทำตามที่ป้ายเขาบอกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันในขั้นตอนถัดไปเลยนะ การถอดนะคะ เราก็อาจจะหาอะไรก็ได้ที่อยู่ในบ้านนะคะ ก้อยก็คือมีกรรไกรนั้นนะคะ เราก็อ้าเขาหน่อยแล้วก็แค่งัดเลยค่ะ มันก็จะหลุดแล้วนะคะแล้วเราก็เก็บเอาไว้เพื่อที่จะมาทำการต่อ ส่วนแบบตะขอก็แค่ถอดง่ายๆอย่างนี้ออกมาเลยค่ะ ตะขอก็คือจะง่ายหน่อยนะคะ เรามันใส่ของมันอย่างเงี้ยเราก็แค่ถอดออกมา สองนะคะก็คือหลังจากที่เราเตรียมผ้าม่านแล้วก็ถอดพวกอุปกรณ์ต่างๆนะคะ อย่างเช่นวงแหวนตะขอไปเรียบร้อยแล้ว เราก็นำน้องมาเข้าเครื่องซักได้เลยค่ะ โดยนะคะเครื่องซักนะคะ เราก็ดูตามขนาดผ้าม่านนะคะ ว่าเราจะใส่ไซส์ขนาดไหน แต่ว่าวันนี้นะคะก็จะเลือกเครื่องซัก 16 กิโลนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่พร้อมๆกันเลยว่าน้องเขานะคะ จะอยู่ในปริมาณที่แนะนำหรือเปล่า มาดูพร้อมกันเลย ขออนุญาตยืนนะคะ น้องเขาก็จะขนาดประมาณนี้นะคะ ก้อยดูแล้วขนาดเครื่อง 16 กิโลเอาอยู่ค่ะ ก็จะใส่ม้วนๆเข้าไปอย่างนี้นะคะ หลังจากที่เราใส่ผ้าม่านเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาตามด้วยน้ำยาซักผ้าและน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ โดยทริคนี้นะคะก็จะใส่น้ำส้มสายชูตามลงไปด้วยนะคะ ก็เพื่อนๆสามารถกะปริมาณของน้ำส้มสายชูลงไปได้เลยนะคะ อย่างของวันนี้นะคะ ก้อยก็จะใช้เป็นเลือกโหมดการซักนะคะ น้ำเย็นเพราะว่าก้อยอยากจะถนอมน้องเขาอยู่นะคะ ก็เลยจะเลือกเป็นซักน้ำเย็นค่ะ ว้าว อุ้ยหอมมากนะคะ เพราะเราใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มไฮยีน เมื่อกี้พูดไปแล้วน้ำยาปรับผ้านุ่ม <laughs> เพราะเราใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มไฮยีนนะคะ กลิ่นเลยหอมฟุ้งติดทนนานเวอร์ ผืนใหญ่ออกมาแล้วค่ะ หอมมากค่ะทุกคน นี่คือสาเหตุที่เราไม่ใส่ผ้าเยอะนะคะ มันก็จะทำให้กลิ่นนะคะ ติดทนมากขึ้นค่ะ โอเค หลังจากนั้นเดี๋ยวเราเอาไปอบกันนะคะ บางคนก็คืออาจจะไม่ได้เอาไปอบ ก็คือไปตากแดด แต่ไหนๆเราก็มาร้านสะดวกซักทั้งทีและเราก็ซักอบจบไปเลยสิคะ ก่อนที่เราจะเลือกระดับความร้อนนะคะ เราก็มาดูก่อนว่าเนื้อผ้ามันเป็นชนิดไหนนะคะ อย่างตรงเนี้ยของก้อยจะมีสีขาวมันค่อนข้างเป็นเหมือนผ้าแบบผ้าลูกไม้อะไรเงี้ยค่ะ ก้อยก็จะเลือกความร้อนต่ำนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อบผ้าม่านเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าผ้าม่านนะคะ จะเรียบหรือเปล่า จะมีรอยยับหรือว่ากีบมันจะแตกหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาพิสูจน์พร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเนาะ หลังจากที่เราอบผ้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวก้อยก็คือจะไปเอาอุปกรณ์นะคะ ประกบใส่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เราก็จะนำไปแขวนอยู่ที่ราวนะคะ ผ้าม่านให้เรียบร้อยค่ะ แชนแชนแชนตอนนี้นะคะก้อยก็ใส่อุปกรณ์วงแหวนเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าว้าวผ้าม่านของเรานะคะ ไม่มีรอยยับเลยนะคะ ทุกคนหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่กำลังสงสัยว่าเราสามารถถอดผ้าม่านนะคะ มาซักในร้านสะดวกซักได้หรือเปล่า วันนี้นะคะ ก้อยลองมาทำให้ดูแล้ว และพบเลยว่า work สุดๆค่ะวิธีนี้ทั้งซักอบจบในที่เดียวเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากมาใช้บริการสามารถมาใช้ได้ที่ Browny Wash ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย